เพชรหนองคอม นายแพทย์วัระชนครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ที่พิบูลครับ
อยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
อุบลครับ
อ๋ออยู่ที่อุบลเลยเนาะแล้วมีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างไฟต์นี้
ก็มีเพชรนรินทร์ต้นเพชร
ก็พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 17 ครับ
เราสูงเท่าไหร่
162
น้ำหนักเราต่อยมากี่กิโลครับ
55 56 ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็เตะต่อยครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับเพชรตาเสือ ไม่เคยเจอกันเลยอันนี้ไฟต์แรก ได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาป่ะ
ยังครับ
ยังไม่ได้ดูเรื่องพี่มือแล้วเราจะวางเกมยังไงวันนี้
ก็ รอดูครับ
ก็คือค่อยๆไปเรื่อยก่อนเนาะแล้วก็ดูอาวุธเขาอย่างไฟต์ล่าสุดเราต่อยไปที่นี่เลย ใช่ไหม วันนั้นเราเจอใครไว้
เจอกับ เพชรภูผา
เป็นไงวันนั้นเป็นไง
ก็ชนะ
ชนะเข้ามานะวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
115
แล้ววันนี้
114
มีปัญหาน้ำหนักไหม
ก็ไม่ครับ
เมื่อกี้สอบแล้วเกินอยู่1 ปอนด์ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
ไม่
สบายๆไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ก็ 4-5 โล
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมาเลยรวมทั้งหมด
20 กว่า
20 ไฟต์เองเหรอ เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ
ไฟต์นี้ก็เต็มที่แน่นอนเหมือนเดิมนะครับผมมากน้องชายครับผม